สวัสดีค่ะทุกคน อี พี ที่แล้วนะคะ เราไปที่ศาลปู่หลุบจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีตั้งอยู่ที่สี่แยกไฟแดงถนนพานพร้าวตรงข้ามกับศาลจังหวัดอุดรธานีหลังเก่านะคะ วันนี้เรามาที่ศาลหลักเมืองที่มีประวัติยาวนานของจังหวัดอุดรธานีนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมข้างในกันค่ะ
วันนี้ท่องเที่ยวทั่วทีปนะคะ จะพาทุกท่านเนี่ยเดินทางมาที่ที่หนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอุดรธานี นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอุดรธานีนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยตั้งอยู่บริเวณทุ่งศรีเมืองใจกลางเมืองจังหวัดอุดรธานีเลยนะคะศาลหลักเมืองแห่งนี้เนี่ยไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอุดรธานีนะคะ แต่ยังเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ความเชื่อ และพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ เริ่มกันที่จุดสำคัญในการขอพรทั้งสามจุดเลยนะคะ ในส่วนของจุดแรกเนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมไปไหว้พระขอพร เพื่อเป็นความสิริมงคล เปิดดวง รับทรัพย์ รับพลังบวกในการใช้ชีวิตนะคะ ในส่วนของจุดที่สองนะคะ เป็นจุดหลักที่นี่เลย นั่นก็คือการไหว้ขอพรศาลหลักเมือง ที่มีความเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ เสาหลักเมืองเนี่ยนะคะ เริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง โดยทำพิธีอัญเชิญดวงพระวิญญาณของพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานี มาสถิตณเสาหลักเมืองแห่งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเสาหลักเมืองเนี่ยทำจากไม้คูนฝังลึกลงไปในดินประมาณ สาม เมตรเลยนะคะ และภายในฐานเสาก็มีการฝังแผ่นยัน แก้วแหวนเงินทอง เพื่อเป็นความสิริมงคลนะคะ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ ได้มีการสร้างอาคารศาลหลักเมืองหลังใหม่ขึ้นมา ทดแทนหลังเดิมที่ทรุดโทรมไปนะคะ โดยคงเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมแบบอีสานของเราเนี่ย และยังคงความขลังไม่เสื่อมคลายเลยนะคะทุกท่าน และจุดสุดท้ายเนี่ย สายมูเตรูเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะ นั่นก็คือการไหว้ขอพรโชคลาภท้าวเวสสุวรรณ หรือที่เรารู้จักกันในนามท้าวกุเวร เทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์ ผู้ปกปักรักษาทิศเหนือนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยมั่งคั่งและเมตตา เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยเชื่อกันว่าท่านคือเทพผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลยนะคะ นอกจากจะเป็นสิ่งที่เคารพศรัทธาของชาวอุดรธานีแล้วเนี่ย รูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยยังเป็นปรากฏอยู่ตามสถานที่สำคัญต่างๆ ทั่วบ้านทั่วเมืองและยังเป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอุดรธานีอีกด้วยนะคะ ท่องเที่ยวทั่วทีบวันนี้นะคะ ก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวที่ศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีมาไหว้พระขอพรขอทรัพย์สายมูนะคะ ก็ขอเรียนเชิญมาเที่ยวที่นี่เยอะๆนะคะ ท่องเที่ยวทั่วทีบสวัสดีค่ะ